สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับลูฟี่นะว่าเขาน่าอาจจะมีความทรงจำของจอบาคนก่อน และลูฟี่และก็จอบาคนก่อนอาจจะเป็นคนเดียวกันนั่นแหละแบบนี้นะฮะ เพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีประเด็นที่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องราวพวกนี้แต่ว่าก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าที่มาของประเด็นพวกนี้เนี่ยมันมาจากเนื้อหาในอนิเมะในตอนล่าสุด ซึ่งก็แน่นอนนะว่าเนื้อหาหลายครั้งในอนิเมะมันก็จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมเรื่องฉากที่มันแต่งเติมที่มันได้มีการเสริมขึ้นมาในเนื้อหาในอนิเมะ แต่ว่าก็จะมีหลายครั้งที่เนื้อหาในอนิเมะเนี่ยมันได้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตของมังงะและหลังจากนั้นไม่นานเนื้อหาในมังงะก็จะได้มีการเปิดเผยตามออกมาใช่ไหมฮะนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ไม่น่าสนใจนะว่าเนื้อหาอนิเมะในตอนล่าสุดมันจะเป็นอีกครั้งที่เนื้อหาในอนิเมะมันจะได้มีการสปอยล่วงหน้าเนื้อหามังงะแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าในเนื้อหาอนิเมะในตอนล่าสุดมันก็จะมีฉากเรื่องราวที่เอเมดได้มีการดึงเชือกที่บรรจุฮาคิราชันของจอบาคนก่อนเอาไว้ โดยที่ในฉากนั้นก็จะมีฉากที่ลูฟี่เกียร์ห้าเนี่ยเขานั้นดูเหมือนจะช็อกกับฮาคิราชันนั้นและมันก็จะมีฉากที่มันซูมเข้าไปด้วยดวงตาลูฟี่ละมันเนี่ยก็จะมีฉากเรื่องราวของจอยบอยในอดีตได้ปรากฏขึ้นมาในตอนนั้น ซึ่งในฉากเนื้อหาในอนิเมะมันก็จะทำเหมือนกับว่าฉากและก็เรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมันได้มีการโผล่มาจากความทรงจำของลูฟี่และก็เอเมด ซึ่งถ้าเกิดเป็นเนื้อหาในมังงะมันก็จะเป็นฉากเรื่องราวที่เอเมดเขานั้นได้มีการนึกถึงภาพจอยบอยในอดีตเขาเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าฉากนี้ในอนิเมะและก็มังงะเนี่ยมันมีความแตกต่างกันและก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในฉากอนิเมะในตอนล่าสุดเราจะมองอนิเมะนั้นแต่งเติมเกินไปก็ได้เลยว่ามันนะฮะจะมองว่าอนิเมะในตอนล่าสุดมันอาจจะเป็นการสปอยเนื้อหามังงะในอนาคตเหมือนกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันได้มีการเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นจริงนั่นก็หมายความว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นอาจจะมีความทรงจำของจอบาในอดีตหรือแม้กระทั่งลูฟี่เขาน่าอาจจะเป็นคนเดียวกันกับจอบาในอดีตและแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าในตอนนี้ก็น่าจะมีหลายคนที่คิดเหมือนกันนะว่าลูฟี่แล้วก็จอบาในอดีตเนี่ยเขาน่าอาจจะเป็นคนเดียวกันลูฟี่เขานั้นคือจอบาในอดีตที่ได้มีการกลับมาเกิดใหม่แล้วแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะได้ชื่อว่าจอบาที่กลับมาแล้วแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดลูฟี่นั่นคือจอบาคนก่อนละเขากลับมาเกิดใหม่แล้วก็ได้รับความสามารถในกายครั้งเรื่องราวพวกนี้ก็จะไม่น่าแปลกใจที่หลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะได้รับความทรงจำของจอบาในอดีตหลังจากนี้ เพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีหลายหนทางที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะได้รับความทรงจำของจอบาในอดีตได้กลับมานะฮะ อย่างเช่นเรื่องราวแรกนั่นคือวิทยาการจากอดีตที่มันอาจจะได้มีการเก็บความทรงจำของจอบาในอดีตเอาไว้ซึ่งมันอาจจะเป็นวิทยาการที่คล้ายกับสมองเวกพังที่มันได้มีการเก็บข้อมูลต่างๆไว้และที่ลาฟเทลเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อมูลและก็เรื่องราวต่างๆของจอบาคนก่อนซึ่งมันอยู่ที่นั่นและอาจจะรอให้ลูฟี่เนี่ยไปเจอมันแล้วก็ได้รับความทรงจำของจอบาคนก่อนมาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ และมันก็จะมีเรื่องราวที่ว่าถ้าเกิดลูฟี่เขานั้นคือจอบอยคนก่อนที่ได้มีการกลับมาเกิดใหม่จริงเนี่ยเรื่องราวในโลกวันพีซเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการระลึกชาติอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าตัวแปรสำคัญที่ได้มีการเชื่อมโยงลูฟี่และก็จอบอยคนก่อนเนี่ยนั่นก็คือความสามารถผลปีศาจเทพดวงอาทิตย์นิกา ซึ่งมันคือความสามารถผลปีศาจสายโซออนที่ว่ากันว่าผลปีศาจผลนี้เนี่ยมันมีความคิดและเจตจำนงเป็นของตัวเองใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะความสามารถนิกาที่มันทำให้ลูฟี่นั้นเป็นนิกาและก็เป็นจอบอยที่กลับมาอีกครั้งสุดท้ายแล้วความสามารถผลปีศาจลูฟี่มันจะเก็บความทรงจำต่างๆจอบอยคนก่อนเอาไว้ และมันก็อาจจะได้มีการเก็บความทรงจำต่างๆในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าและพวกนี้ด้วยก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านดิมเป็นคือคนที่เป็นอมตะแล้วก็มีชีวิตที่มันยืนยาวตลอดมาอะไรแบบนี้เนี่ยลูฟี่ที่เป็นจอบอยและก็นิกาเขาน่าอาจจะเป็นคนที่มาเกิดใหม่เหมือนกับชิราโฮชิที่เป็นอูฐโบราณโพไซดอนที่เธอนั้นได้มีการมาเกิดใหม่แต่ลูฟี่เนี่ยเขาน่าจะได้รับความทรงจำต่างๆจากอดีตทั้งหมดผ่านทางความสามารถผลปีศาจในตำนานนิกาและแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะได้รับความทรงจำทั้งหมดของจอบอยในอดีตหรือว่าลูฟี่นั้นจะเป็นจอบอยในอดีตและเขานั้นได้มีการกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งอะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ